พระภิกษุท่านก็ตักเตือนว่าการผิดศีลข้อ3เนี่ย ถ้าผิดมากๆมากๆเนี่ยตายไปจะตกนรกอบายทุคติวินิบาต เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเกิดเป็นผีเปรตเกิดเป็นสัตว์นรกสารพัดเนี่ย เขาเรียกเกิดในอบาย แต่ถ้าไม่เกิดในอบายเนี่ยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยจะมีศัตรูมาก จะมีภัยเวรมาก ซึ่งคำสอนพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้เราก็สังเกตดูคนที่ไปแย่งคนรักคนอื่นเนี่ยเช่น นางสามแย่งในหนึ่งมาจากนางสองศัตรูของนางสามคือใครคะคนที่หนึ่งเลยเนี่ย นางสอง ต่อจากนั้นใครคะ เพื่อนนางสองญาตินางสองสารพัดที่รักนางสองเนี่ยล้วนเป็นศัตรูกับนางสาม แสดงว่านางสามเนี่ยแย่งคนรักของนางสองมาเนี่ยคือแย่งได้ในหนึ่งมาเนี่ย ได้คนรักมากี่คน หนึ่งคนแต่ได้ศัตรูเป็นร้อย เพราะนั้นต่อไปนี้ใครที่คิดจะไปเริ่มงานสายกิ๊กนะฮะจะไปเป็นกิ๊กใครเนี่ย ก็ให้ท่องคาถานี้ไว้ว่า ได้คนรักหนึ่งคนแต่ได้ศัตรูเป็นร้อยนึกออกไหม ผลของการเป็นชู้เป็นกิ๊ก คือความมีศัตรูมีภัยมีเวร นี่คือผลงานผลของกรรมนะ เมื่อนางสามได้ฟังพระสอนอะไรต่อมีอะไรเรียบร้อยเขาก็เลยคิดจะรักษาศีลข้อ3เขาก็เลยไปคืนสามี มอบคืนให้กับ นางสอง แล้วก็เขียนจดหมายขอโทษ แล้วบอกว่าต่อไปนี้จะไม่ทำอีกแล้วจะไม่แย่งสามีใครอีกต่อไป คิดว่าจะเข้าไปวัดแล้วก็ไปรักษาศีล8สัก7วัน นางสองดีใจไหมคะ นางสองดีใจก็เขียนจดหมายตอบไปว่าดีใจมากที่เธอตั้งใจจะรักษาศีลข้อ3แล้วก็ดีใจแทนผู้หญิงคนอื่นที่เธอจะไม่ไปแย่งสามีเขา ดีใจที่เธอจะมีชีวิตยืนยาวต่อไปและดีใจที่สุดก็คือเธอจะไปรักษาศีล8ที่ Nirotharam นะ ก็ขอส่งข้าวสารไปร่วมบุญที่ Nirotharam 2 ลิตรนะ เพื่อให้เธออยู่ได้ยืดยาวต่อไปนะ ผลปรากฏว่า นางสาม มาปฏิบัติธรรมแล้ว เกิดดวงตาเห็นธรรม เลยไม่ออกไปแย่งสามีใครอีกต่อไป คำถามถามว่าการที่นางสามรักษาศีลข้อ3เนี่ย เป็นมหาทานไหม คือได้คืนเงินกี่หมื่นให้นางสอง คืนเงิน 20,000 เข้าใจหรือยัง เพราะฉะนั้นการรักษาศีลเนี่ยพวกเราอาจจะดูเหมือนกับเป็นเรื่อง ว่างๆเวิ้งๆดูมันเหมือนกับมันเป็นคุณธรรมที่ไม่มีผลงานอะไร แต่จริงๆเป็นการให้ทานที่มากมายเข้าใจไหมฮะ เอาให้เห็นชัดกว่านี้และรวดเร็วกว่านี้ก็คือ เหมือนเมื่อวานเนี่ยที่เรื่องอภัยทาน สมมุติว่านางหนึ่งเอานายหนึ่งแล้วกันนายหนึ่งไปฆ่านายสอง เขาผิดศีลข้อหนึ่งใช่ไหมคะ นายหนึ่งผิดศีลข้อหนึ่งคือไปฆ่านายสอง นายสองซึ่งเป็นผู้นำครอบครัวเนี่ยตายแล้วเลยไม่มีสิทธิ์จะไปทำงานหาเงินมาเลยเข้าใจไหมฮะ แต่พอเขารักษาศีลข้อหนึ่งเนี่ยมีคนมาจ้างฆ่าเขาก็ไม่ไป จะโกรธแค่ไหนก็ไม่ฆ่าเนี่ย นายสองเลยรอดชีวิตพอในสองรอดชีวิตเลยทำงานได้เงินเดือนมา 50,000 60,000 50,000 60,000 ไป เลยเก็บเงินได้เป็นล้านๆเข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นการรักษาศีลจึงเป็นการให้ทานที่มากหรือน้อย มากธรรมดาหรือว่ามากมากมาก มากมากมากภาษาบาลีว่ามหา ขี้เกียจพูดคำว่ามาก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 เนี่ยนะแล้วก็พูดมหาไปเลยเพราะฉะนั้นการรักษาศีลเป็นการให้ที่มากมากมากไหมคะ มากมากมากก็คือการรักษาศีลเป็นมหาทาน น้องว่าดังๆดิ
การรักษาศีลเป็นมหาทาน
จริงหรือไม่จริงคะ
จริงค่ะ
ใครเคยรู้เรื่องนี้มาก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยมาที่นี่นะคนที่ไม่เคยมาที่นี่เลย ใครเคยรู้มาก่อนว่าการรักษาศีลเป็นมหาทานยกมือขึ้น นะคะ ก็แสดงว่าการฟังธรรมมีประโยชน์ไหมคะ มีมากตรงที่ว่าสิ่งที่เราไม่เคยรู้ เราก็ได้รู้ต่อไปนี้ วันเกิดเราไม่มีสตังค์จะให้ทานไม่มีสตังค์จะเลี้ยงเพื่อน ไม่มีสตังค์จะซื้อขนมเค้กซื้อเทียนมาเป่าเล่นอะไรเนี่ยเรารักษาศีลซะสิ้นเรื่องสิ้นราวดีไหมคะ ง่ายไหมคะ คำถาม รักษาศีลเขารักษา1วันหรือ7วันหรือ7เดือนหรือต้องรักษาตลอดชีวิต ถ้าเรารักษาศีล5ข้อมาเป็นเวลาถึง20ปีเต็มเป๊ะเป๊ะเลยเราไม่เคยฆ่าคน พอครบ20ปีเราก็ฆ่าคนไป1คน เมื่อตำรวจมาจับเราก็อ้างว่า ข้าพเจ้ารักษาศีลมาตั้ง20ปีแน่ ไม่มีสิทธิ์มาจับตัวข้าพเจ้าเข้าคุกได้หรือไม่ ตำรวจจะสอนเราว่าไง การรักษาศีลเขาต้องรักษา ตลอดชีวิตไม่ใช่รักษา7วัน7เดือนหรือว่า20ปีบ่ได้ต้องรักษาตลอดชีวิตเพราะอะไร เพราะศีลแปลว่า ปกติ เย็นดีเลิศเอาต่อไปให้พวกเราว่าตามนะฮะเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เขาว่านำศีลแปลว่าปกติว่าตาม
ศีลแปลว่าปกติ
คนผิดศีลคือคนผิดปกติ
คนผิดศีลคือคนผิดปกติ
ศีลแปลว่าเย็นใจ
ศีลแปลว่าเย็นใจ
คนผิดศีลคือคนร้อนใจ
คนผิดศีลคือคนร้อนใจ
ศีลแปลว่าดีเลิศ
ศีลแปลว่าดีเลิศ
คนผิดศีลคือคนไม่ดี
คนผิดศีลคือคนไม่ดี
คือว่าพร้อมกันเลยเอา
ศีลแปลว่าปกติ คนผิดศีลคือคนผิดปกติ ศีลแปลว่าเย็นใจ คนผิดศีลคือคนร้อนใจ ศีลแปลว่าดีเลิศ คนผิดศีลคือคนไม่ดี
พวกเราจะรักษาศีล227หรือจะรักษาศีล5ดีคะ เหรอ งั้นให้เลือกใหม่ พวกเราจะรักษาศีล10ข้อหรือจะรักษาศีล5ข้อดีคะ ยังยืนยันอยู่เหรอ เอาใหม่ พวกเราจะรักษาศีล8ตลอดชีวิตหรือรักษาศีล5ตลอดชีวิตดีคะ3ครั้งแล้วนะ3ครั้งที่พวกเรายืนยันว่าเราจะรักษาศีล5ตลอดชีวิตนะคะ ขอให้จำคำพูดตัวเองไว้และจงไปรักษาศีล5เอาว่าตามอาจารย์นะ ผู้ที่รักษาศีล5ตลอดชีวิต
ผู้ที่รักษาศีลห้าตลอดชีวิต
จะมีชีวิตในอนาคตที่ดีงาม
จะมีชีวิตในอนาคตที่ดีงาม
ตายไปไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์
ตายไปจะเกิดในสุคติโลกสวรรค์
ผู้รักษาศีลห้าเป็นนิจ
ผู้รักษาศีลห้าเป็นนิจ
จะร่ำรวยโภคทรัพย์สมบัติ
จะร่ำรวยโภคทรัพย์สมบัติ
ผู้รักษาศีลห้าตลอดชีวิต
ผู้รักษาศีลห้าตลอดชีวิต
มีสิทธิ์บรรลุนิพพานได้
มีสิทธิ์บรรลุนิพพานได้
นี่คือประโยชน์ของศีลคร่าวๆนะคะ สรุปแล้วศีลเป็นมหาทานไหมคะ
เป็นค่ะ
ที่ตอบว่าเป็นนี้เพราะจำเป็นต้องตอบหรือเห็นจริงแล้ว ต่อไปนี้จะคิดไปผิดศีลผิดธรรมหรือคิดจะไปรักษาศีลคะ รักษาศีลเพราะเห็นแก่พระพุทธเจ้าหรือเห็นแก่ชีวิตตัวเองคะ บัดนี้พวกเราเป็นผู้มีปัญญาแล้วที่เห็นความ มีประโยชน์เห็นคุณเห็นประโยชน์ของการรักษาศีลนะคะ เพราะฉะนั้นการรักษาศีลเนี่ยเป็นหน้าที่ของคนมีปัญญา ที่จะต้องรักษาศีลห้า แต่ถ้าใครบอกว่า ชีวิตมันไม่ค่อยมีอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันดูมันเรียบเกินไป ต้องการชีวิตที่ตื่นเต้น ต้องการชีวิตที่มีรสชาติได้เข้าคุกบ้าง นะ ได้ไปเข้า ICU บ้าง แล้วก็ไปนอนอยู่ข้างถนนบ้างเนี่ย ก็ไปละเมิดศีลดูนะฮะพอคุณละเมิดศีลแล้วคุณมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ตื่นเต้นโลดโผน วันดีคืนดีก็ไปอยู่ในคุกวันดีคืนดีก็ไปอยู่ใน ICU วันดีคืนดีก็ไปนอนข้างถนน แล้ววันดีคืนดีก็ลงอเวจีทาวเวอร์ไปก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ อย่าละเมิดศีลนะคะ ศีลจบละ ต่อไปก็ภาวนาอันนี้เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าย่นย่อลง ถ้าเป็นนักบวชนะฮะก็ใช้คำว่าศีลสมาธิปัญญา อันนี้เป็นหัวข้อย่อๆสำหรับนักบวชแต่ถ้าเป็นชาวบ้านนี่เขาจะใช้คำว่าทานศีลภาวนานะคะ คำว่าภาวนาก็คือย่อเอาสมาธิกับปัญญามารวมกัน เนาะ ทีนี้พวกเราว่าตามอาจารย์ภาวนาแปลว่า
ภาวนาแปลว่า
การทำให้เกิดให้มี
การทำให้เกิดให้มี
กุศล
กุศล
คือสิ่งฉลาด
คือสิ่งฉลาด
เกิดคุณงามความดี
เกิดคุณงามความดี
ขึ้นที่ใจ
ขึ้นที่ใจ
แปลให้สั้นลงนะฮะ ภาวนาคือการทำให้เกิดให้มีขึ้นที่ใจ
ภาวนาคือทำให้เกิดให้มีขึ้นที่ใจ
อีกครั้งหนึ่ง
ภาวนาคือ
ภาวนาคือการทำให้เกิด
ทำให้เกิด
ทำให้มี
ทำให้มีขึ้นที่ใจ
ที่ใจเกิดที่ใจมีที่ใจนะฮะ ทีนี้เราอยากให้อะไรมาเกิดที่ใจมีที่ใจคะอยากให้ความคิดฉลาดฉลาดหรือไม่ฉลาด
ความคิดฉลาด
ต้องการให้ความคิดฉลาด ความคิดไม่ฉลาดเนี่ยภาษาบาลีว่าอกุศล เพราะนั้นความคิดฉลาดภาษาบาลีว่าอะไรคะ
กุศล
กุศล เพราะนั้นภาวนาคือการให้เกิดกุศลขึ้นที่ใจ นะคะแล้วกุศลมีอะไรบ้าง เนี่ยฟังเนอร์กุศลมีอะไรบ้าง ในขั้นการให้ทาน ร่างกายเคลื่อนไหวให้ทานไป ก็เป็น กายภาวนานะคือการทำให้เกิดทำให้มีคุณธรรมโดยอาศัยร่างกาย นะคะ การมีมารยาท การรู้จักร่างกายให้เหมาะสม การมีสัมพันธภาพเกี่ยวข้องกับไฮเทคโนโลยีโดยที่ไม่ไปต้องทุกข์กายเนี่ยนี่เป็นกายภาวนาหมดเลย การใช้เครื่องมือสมัยใหม่ อย่างรู้เท่ารู้ทันรู้กันรู้แก้ ก็เป็นกระบวนการกายภาวนา คือการ ฝึกฝน ให้เกิดคุณธรรมขึ้นที่ใจ โดยอาศัยร่างกายเนี่ย เมื่อร่างกายต้องไปเกี่ยวข้องกับสิ่งใด นะฮะ ก็เรียกว่ากายภาวนาความมีมารยาทนี่เป็นเรื่องของร่างกาย เดินผ่านผู้ใหญ่ก้มตัวไหม นะพบผู้ใหญ่ยกมือไหว้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เวลาทานข้าวเนี่ยเคี้ยวข้าวดังจับจับจับหรือเปล่าอะไรเงี้ยพวกนี้เป็นเรื่องของร่างกาย ซึ่งใครมีกายภาวนาคือมีกระบวนการฝึกร่างกายมาดี ก็เป็นคนยังไงคะก็เรียกเป็นคนมีบุคลิกภาพดี เป็นคนดูดีอ่ะเขาเรียกเป็นคนดูดี คือดูแล้วสบายตาดูเขามีมารยาทดูเขามีความประพฤติสงบสำรวมเรียบร้อยอย่างเงี้ยนี่เขาเรียกว่ากายภาวนา นะ ความอบอ้อมอารีความเอื้อเฟื้อนะฮะก็เป็นเรื่องของกายภาวนา อย่างเช่นเราเห็นคนแก่กำลังเซเราก็เข้าไปช่วยเลยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายที่ทำให้ดูดีทำให้เกิดความสบายใจขึ้นอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเป็นคนที่ ไม่มีกายภาวนาเป็นคนจิตใจคับแคบ เป็นคนไม่สนใจร่างกายผู้อื่นไม่สนใจร่างกายตัวเองว่าจะเป็นยังไงเนี่ย หมกมุ่นอยู่แต่ในโลกส่วนตัวนะฮะ ก็เป็นคนที่ ไม่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ น่าจะถลาเข้าไปช่วยก็ไม่ช่วย น่าจะยื่นมือรับเอามาส่งให้คนนี้ก็ไม่ทำ ร่างกายเขานิ่งๆเพราะเขาไม่มีกายภาวนาเลย แทนที่จะยกมือไหว้เขาก็ไม่ไหว้ แล้วพอถามว่าทำไมไม่ไหว้ ก็หันมาถามต้องไหว้ด้วยเหรอ ฉันไม่ค่อยชอบเขาต้องไหว้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนที่เขาฉลาดเขาก็รู้ว่าบางทีต้องไหว้ตามมารยาท บางทีต้องไหว้ตามประเพณี บางทีต้องไหว้ตามสถานการณ์ อย่างเช่น เพื่อนเราเรียนป.4 มาด้วยกันนะ แต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นรัฐมนตรีอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่เราเนี่ยขายส้มตำอยู่ข้างถนนเนี่ย พอท่านรัฐมนตรีมาตรวจตลาดนึกออกไหม ใครๆก็ยกมือไหว้รัฐมนตรีกันหมดเราก็ต้องยกด้วยไหมคะ ที่จริงมันเป็นเพื่อนเราเนี่ยนะ เราก็ต้องโอ้สวัสดีเจ้านายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไหว้ไป ไม่ใช่เดินเข้าไปตบไหล่เขานะ เฮ้ยไอ้เพื่อนเก่าอะไรเงี้ยเขาก็จะรู้เลยว่าเราเป็นคนไม่มีกายภาวนา เป็นคนไม่มีมารยาท นะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยก็ต้องมีการศึกษาหนังสือมารยาทผู้ดีเนี่ยควรจะไปซื้อเอามาอ่านไว้ นะคะ อย่างเช่นโต๊ะนั่งที่นั่งของเจ้านายของ อะไรอย่างเงี้ยเราอย่าไปนั่งอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยนี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับร่างกายซึ่งถ้าเราไม่รู้มารยาทเนี่ยเราก็อาจจะทำอะไรผิดพลาด แล้วก็เกิดปัญหาขึ้นในชีวิตได้ ต่อไปศีลภาวนาเมื่อกี้อาจารย์บอกแล้วเนาะสอนทานศีลเสร็จตอนนี้จะสอนภาวนานะ ศีลภาวนาก็คือการทำให้เกิดทำให้มี เจตนาที่จะงดเว้นขึ้นที่ใจ อ้าวอาจารย์จะถามแล้วเนอะ พวกเราจะมีเจตนาที่ใจเนี่ย จะมีเจตนาฆ่าสัตว์หรือจะมีเจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์ตอบดังๆ
เจตนางดเว้นจากการฆ่าสัตว์
พวกเราจะมีเจตนาลักขโมย คดโกง